เพื่อนขา ท้องปลานิลผัดพริกขิง ท้องปลานิลนะคะ ได้มาแบบนี้ประมาณ 1 กิโล 1,200 มล. นะคะ เพื่อนค่ะ พริกแกง 10 บาทนะคะ เพื่อนค่ะ ถั่วฝักยาวเราต้มลวกไว้ เวลาเราต้มนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำมันลงไป เขาจะแบบนี้ค่ะ เขาจะเคลือบเงาวาวแบบนี้นะคะ ลวกเสร็จแล้วก็นี่ค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ เรามาขึ้นกระทะกันค่ะ เพื่อนค่ะ ตั้งกระทะนะ น้ำมันเดือด เรานำน้อง ท้อง ไม่ใช่น้องสิ ท้องปลานิลที่เราเอาไปชำแหละมาได้เฉพาะท้องเขานะคะ ส่วนเนื้อตัวปลากับหัวปลาเขาเราไปทำปลาร้า เราจะนำมาทอดกันค่ะ เราคลุกแป้งนะคะ คลุกแป้งเบาบางนะคะ เพื่อนค่ะ ลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดประมาณสามรอบนะคะ เพื่อนค่ะ เพราะว่าเขาเยอะ คนไหนที่กินเกลือได้ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ตอนทอดจะดีมากเลย แต่บ้านร้อยเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะคะ เพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์ค่ะ โรคหัวใจกรรมพันธุ์นะคะ ร้อย ทำไมร้อยถึงไม่ค่อยใส่เกลือเวลาทำอาหารนะคะ หลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์โรคหัวใจนะคะ เพราะว่าพ่อร้อยๆ ก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจนะคะ เพื่อนค่ะ ค่ะ ของปลาทอดเราแบบนี้นะคะ เราได้แบบนี้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ กรรมวิธีการทอดนะคะ ต้องใจเย็นๆ นะคะ ทอดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใจไม่เย็นน่ะ ไม่ได้งามหรอกค่ะ นี่ค่ะ ทอดออกมาเขาก็จะงามแบบนี้นะคะ เพื่อนค่ะ ค่ะ ท้องปลานิลผัดพริกขิง ตั้งกระทะนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ น้ำมันที่เราทอดปลานี่แหละค่ะ ลงไปเลยค่ะ 100 มล. นะคะ พริกแกง 10 บาทค่ะ ผัดพริกแกงให้หอม สเมลกูดนะคะ เพื่อนค่ะ ลูกค้าเอาน้ำซุปมา แก้วหนึ่ง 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 นี่นะคะ เพื่อนขา เครื่องแกงเราสเมลกูดแบบนี้นะ เติมน้ำลงไปแล้วครับ 750 มล. นะครับ 750 มล. คนไหนทำน้อยก็ลดอัตราส่วนเอาเองนะคะ เพื่อนค่ะ นี่ค่ะ ร่อยทำเยอะ ท้องปลาประมาณกิโลครึ่งนะคะ ท้องปลา ตามอัตราส่วนนะคะ เพื่อนค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำลงไป เราจะมาปรุงรสกันนะคะ ผงชูรสลงไปเลยค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าอัตราส่วนของเรามันเยอะ เราไม่ได้ทำจานเดียวนะคะ เราทำเยอะ ทำให้กินทั้งวันนะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ผัดพริกขิงหวานนำนะคะ ต้องหวานนำค่ะ น้ำมันหอย หนึ่ง สอง สาม อัตราส่วน 3 3 3 ซีอิ๊วดำหวาน ครึ่งช้อนชา เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ซอสผัดพริกขิงของเราก็จะพร้อมแล้วนะคะ เพื่อนขาเนี่ย อย่าลืมนะคะ อัตราส่วนก็คือ 3 3 3 นะคะ น้ำตาลทราย 3 น้ำมันหอย 3 แล้วก็ซีอิ๊วขาว 3 เรียกว่า 3 3 3 นั่นเอง สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ เพื่อนขา เราเคี่ยวซอสจนเขางวดได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เขาจะหอมกลิ่น นี่ค่ะ นำแป้งทอดกรอบนั่นแหละค่ะ ละลายน้ำนะคะ สัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำประมาณ 30 ml ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เขาเหมือนกับคล้ายๆ น้ำซอสของราดหน้านะคะ ท่านค่ะ แบบนี้นะคะท่านขา เห็นไหมคะ เขาจะมีลักษณะเหมือนน้ำซอสของราดหน้าแล้วนะ เพื่อนขา นี่นะคะ น้ำซอสเราได้แบบนี้แล้วนะเนี่ย เห็นไหม นำปลาลงไปเลย ที่เราทอดไว้เนี่ย ท้องปลานิลนะคะ ล้วนๆ เลยค่ะ หากินยากนะคะ ไม่มีขายหรอกค่ะ นอกจากจะมาทำปลาร้าแล้วเราก็ได้ท้องเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำการคลุกเคล้าโคเล โคเลให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ท่านค่ะ โคเล โคเลให้ซอสเข้าไปซึมซับในเนื้อปลานะคะ เพื่อนค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ นี่ค่ะ โคเล โคเล พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะน่าทานยั่วๆไหมคะ ท้องปลานิลผัดพริกขิงของเรา อร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังปู๊น่าทานยั่วๆเลยค่ะ นี่ค่ะนั่นค่ะ ท้องปลานิลผัดพริกขิง เพื่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคู่น่าทานยั่วๆเลยครับเพื่อนๆท้องปลานิลผัดพริกขิง อร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคู่